ตัวใหญ่ๆไข่
ดิเพิ่นเฮ็ด อืมกระป๋อมกา อึ่งแม่ไข่
ตัวสองแสนกีบ
อืมโลสองแสนบางหนึ่งก็โลสองแสนเขาเจ้าขายอัน
จองเด้อนี่เด้อ
บ้านปักซอง จักสิเป็นแม่ค้าอิหยังเนาะจักสิเป็นแม่ค้าปลาแม่ค้าอึ่งอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ปิ้งปูปิ้งปลา สิพามาเบิ่งอัน อันนี้แมง แมงจิกจั่นเนาะพี่น้อง แมงจิกจั่นตอนนี้นะแมงจิกจั่นกับอันอึ่งฮ้องสนั่นตีกันอยู่ อันนี้เป็นแมงขนุน ขนุนน้อยขนุนใหญ่ เจ้าเอามาขาย อันนี้นับโตขาย เมื่อวานเมื่อก่อนน่ะอันสามสิบโตตอนเท่าใดวะ สิบห้าพันบ่หรือสามพัน
โอ้เด้อเกินร้อยแล้ว ได้ได้ได้ลายก็มีได้นี่นะสิ แก่ได้สิเด้อ
เขาเจ้าขายแนวใดแหละ เขา เขาเจ้าขายแนวใดจิกจั่นน่ะ
ห้าตัวต่อสิบพัน
สหาโตต่อสิบพัน แมงขนุนก็มี
ได้เป็นกระนูนนี่งาม
อืม แมงขนุนน้อยขนุนใหญ่ก็มีแมงแมงงวงช้างก็มี สหาโตต่อสิบพันพี่น้องพอซื้อและ คันให้สาวหงไปหาเองนี่จักสิได้ <laughs> จักสิได้กินแลงหรือบ่เนาะ พาไปเบิ่ง ของอยู่ของกิน หน่อไม้ต้มก็มีทั้ง
อยากรับอยากนอนเด้ตาเอ้ย
<laughs>
เมื่อยนั่งเลยอยากนอน
อยากนอนบ่นอนนอน อื้อแมงแคงก็มี อ้าหน่อไม้น่ะงามลีขาวอสวย อันนี้เห็ดนางฟ้าเอ้ยบ่แม่นเห็ดอิหยังเกาะ สตรอเบอรี่ ปลาก็มีอื้อเขาเจ้าอัน ปลาเซดอกแนวนี้เนาะ
ธรรมดา
เราก็เอาแสนเช้า พอแล้วได้ไหมนี่
อืมกระปอมกา แมงขนุนเราหังกระถอก
ป้า
ป้าอึ่ง
ไม่วางแล้วได้จะขาย
อึ่งพี่น้องอึ่ง
อึ้งนะ ร้อย อึ้งไข่นี่
ตาสะออนเนาะโตมันอ้วนๆอึ่งไข่พี่น้อง
อึ้งไข่อึ้งไข่ ไข่นี่แม่ไข่
อึ่งแม่ไข่อืม งามงาม <laughs> ไปลง YouTube เด้อไปเบิ่งตัวเองเด้อ
โอ้ย
<laughs> ส่องสาวหงส์พิมพ์เข้าไป เห็นและเจ้าขึ้นนะคะ
โอ้ย ไข่แม่อึ้งใหญ่อึ้งไข่เด้อตัวใหญ่ๆไข่ไข่เด้อ
<laughs>
แล้วมืดแล้วจักรจันทร์นะแล้ว มืดแล้วจักรจันทร์นะ อึ้งไข่อึ้งไข่
อืมอึ่งไข่อึ่งไข่
เป็นไรบ่ เห็นบ่อ้ายเจ้า
โลเท่าไดเนาะค่ะเจ้าขายนะ โลสองแสนพี่น้อง อึ่งแม่ไข่ ตลาดปากซองเด้อผู้ใดอยากก็ได้ ฝนตกใหม่เนาะ อันนี้ก็อึ่ง นี่ก็อึ่งพี่น้อง <laughs> ปลาเบอร์
ยังลายอยู่แมลงยังซื้อ
<laughs> อึ่งแม่ไข่
โลสองแสนกีบ
อืมโลสองแสนบางเนินก็โลสองแสนเขาเจ้าขายอัน
จองเด้อนี่เด้อ
บ้านปากซอง ตลาดปากซองเนาะพี่น้อง คนกำลังสิมาช่วงแรงๆ งามงาม ทางนี้ก็อึ่งจักสิเป็นแม่ค้าอีหยังเนาะจักสิเป็นแม่ค้าปลาแม่ค้าอึ่งอันนี้ก็ได้ <laughs> โลสองแสนเด้อพี่น้อง สองสามห้า อันนี้ห้านอันนี้ห้านหนึ่งอันนี้ห้านหนึ่งอันนั้นห้านหนึ่ง สามห้า อึ่งแม่ไข่ แมงจิกจั่นก็พอจิกจั่นแมงแคนแมงขนูนเนาะ มีเบิด อืมปลาอิหยังอันนี้นะ ปลาลายลาย ปลาบู่บ่ อันปลาแห้งก็มี ปลาแห้งปลาบ่แห้งมีเบิด ของอยู่ของกินเนาะพี่น้อง หลายแฮง ครบเบิด
คนไปทุกวัน หาพันเลยทุกคนบนวัด หลายกว่ากะลำอันนั้นมีคน ตั้งว่า
ตอนนี้ห่างกะจักโมง
เอาหาให้มาขายเต้าหู้
สามโมงปลายเนาะ ฮะ
มาเมาพักเนี่ย
<laughs> เมาพัก มานอยู่บ่
ก็พักกันเดียวเจ้านั่นแหละที่นั่งเออขายกะลำ
<laughs> จักหน่อยคนก็มา ช่วงนี้เขาเจ้ากำลังมาเด้ตลาดแลง ถ่ายอีกจักหน่อย
เอาลิตรที่ถ้วยมาให้
ฮะ <laughs>
ขายละลาย
อ่า ขายหลายๆ ทางนี้ขายอันปิ้งขายจี้เนาะ ของกินสุกขนม
พ่อไปกรุงเทพคนตกนะคนขายพักถูกปะ เอาช่วงคนตกลงอยู่ข้างนอก
เออ เขาเจ้าถ่ายบ่
จะถ่ายลงมาอีแม่จะคือแข่งคนขายพักมันจะคือเห็น ใส่ถุงขายถูกปะ
เออ เราเบิ่ง
คนตกจ้าแค่แค่เขาเจ้ากันเดียวจาก
<laughs>
จักคนได้ถ่ายลงตอนไหน
อ๋อ
คนตกแห้งแห้งกว่าเดินหาจะทบที่แรก
อ๋อ ช่วงอยู่ในขางทางนั้นนะ อืม มานบ่ทางนี้ ตลาดแลงคนกำลังเริ่มมาเนาะ เพราะว่าห่างก็สามโมงปลายสี่โมงส่ำนี้ละคนกำลังอัน น่ะ อันนี้ก็ปิ้งปูปิ้งปลา
อ๋อไอ้ยังไง
ได้ลง YouTube พุ่นได้เจ้านี่ได้
ไปลง YouTube อีกเลย
อืม ไปเบิ่งตัวเองเด้อ อันนี้ขายแนวกินสุก มีปิ้งซี้นหมูซี้นงัวเนาะพี่น้อง
มื้อนี้มื้อนี้ต้องเอาคลิปแล้วมื้อนี้บ่มื้อนี้ว่างบ่
อืม มื้อนี้ร้อนร้อนนั่งอยู่ก็จักสิเฮ็ดหยัง
เออมื้อนี้ต้องเอาคลิปหลายคลิปโลดมื้อนี้
อืม แม่ค้าขายขนม
เอาคลิปหลายคลิปโลดเด้อ มีฮ้อนบ่มีคนเอาคลิป
อืม
ขนมครกขนมสากโลด
ขนมครกขนมสาก เด้เพิ่นเฮ็ด
อ่ามันมีคน
เขาเขากำลังมา เขากำลังมา
ไอ้บุ้งนั่นมีหน่วยเดียวยังแต่ไปลูก มันเบิดแล้ว
ขอเบิ่งหน่อยเด้อ
นี่ลูกชิ้นฮ้อน
อืม หอมหุยหุยนะพี่น้อง
ๆลูกชิ้นฮ้อนฮ้อนลูกชิ้นฮ้อนฮ้อน
อันนี้ร้านตำข้าวปุ้นตำมะคุ่งเนาะ ขายดีเบิดในตลาดปากซองในร้านนี้แหละ ร้านขายรวมเนาะ มีร้านเดียว ตำอยู่เบิดมื้อ จนสิบ่ได้กินข้าวอันหยังเนาะ จนบ่มีเวลากินข้าว